วันนี้มีพี่น้องมามากมายหลายท่านนะครับจึงทำให้สถานที่จอดรถนะครับที่ได้จัดเตรียมไว้โดยเทศกิจของสำนักงานเขตสวนหลวงนะครับที่ได้มาอำนวยความสะดวกให้ท่านอาจจะไม่ได้รับความสะดวกเท่าที่ควรก็ขอมาขออภัยด้วยนะครับและต้องขอขอบคุณทาง สำนักงานเขตสวนหลวงนะครับ
ครับพี่น้องครับวันนี้ท่านประธานสามารถ
ก็ขอขอบคุณนะครับที่ได้
ซึ่งท่านประธาน
อำนวยความสะดวกในเรื่องของการจัดสวนดอกไม้นะครับการจัดสถานที่การทำความสะอาดสถานที่ละหมาดนะครับ
คนที่แล้วเนี่ยนะครับ ได้ทำ แปลนหลังลากแถวไว้ยังไงสามารถตั้งแต่ต้นอินทผลัมตั้งแต่
เราได้รับความอนุเคราะห์
การต้นไม้จัดไม่ให้ลุงลังยังไง
จากสำนักงานเขตสวนหลวงนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณครับ
ห้องน้ำสร้างห้องน้ำใหม่
เอาละครับทุกท่านนะครับขณะนี้เป็นเวลาของท่านนะครับเป็นเวลา
7 ล้านกว่าห้องน้ำไปดูได้เลยว่าสะอาดสะอาดแค่ไหนนะครับ
ของครอบครัวเป็นเวลาของ
แล้วก็มีห้องกาแฟที่หรูหรา
พี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่าน
รองรับคนต่างประเทศได้
มีอะไรนะครับอัลลอฮ์บิดาวจุงครับ
นะครับ วันนี้อยากให้ท่านกล่าว
กรุณาให้กับกันและกันมีอะไรขอมาอัพกันนะครับล่วงเกิน
กับพี่น้องชาวมุสลิมชาวคลองตันและชาวพี่น้อง ชาวปากใต้ที่เขากลับไม่ได้อะ
อาจจะด้วยกายวาจาหรือใจ
เครื่องบินแพงรถไฟแน่น
ตั้งใจหรือไม่ได้ตั้งใจสิ่งที่เราจะขัดเกลาได้ด้วยกับการอภัยโทษ
เขาก็เลยมาละหมาดกันที่นี่ เดี๋ยว ขออนุญาตท่านประธานกล่าวกับผู้ชมผู้ท่านผู้
และการ นะครับขอมาอัพกันนะครับในวันนี้วันอีดิลฟิตรี
อัลฮัมดุลิลละครับก็ ขอ ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฮิดายะห์
นะครับ ประจำปีนี้นะครับขอให้เราได้มีความสุขความอบอุ่น
ให้พวกเราได้มาละหมาดอีดิลฟิตรีกันในวันนี้
นะครับกับบรรยากาศ
ก็เป็นความภาคภูมิใจนะครับที่ว่า
อันอบอวลด้วยนะครับหลังจากที่เราได้
ผมเนี่ยมาละหมาดที่นี่เมื่อปี 2513 ตอนอายุ 11 ขวบ
ผ่านพ้นในบททดสอบอากาศวันปีนี้ค่อนข้างร้อนแต่ท่านก็ได้ใช้ความสบัดในการถือศีลอด
นะครับแล้วเมื่อปี 2563 ก็เป็นประธาน ที่นี่ตั้งแต่ปี 59 ต่อปี 63 เนี่ย เราก็ปลูกต้นอินทผลัม
ของการละเว้นในสิ่งข้อห้ามของอัลลอฮฺตะอาลา
เป็น 5-60 ต้นเราก็คิดว่าเรามาละหมาดใต้ต้นอินทผลัมดีกว่า
นะครับท่านได้ผ่านพ้นในการถือศีลอดทั้งกายวาจาใจนะครับของรอมฎอนที่ผ่านมา
ตั้งแต่ปี 63 ช่วงนั้นช่วงปีโควิด มีโดรนของช่องเจ็ดสีมาถ่ายทำเนี่ยนะครับก็
ด้วยกับความสำเร็จนะครับด้วยกับความสำเร็จของเราท่านทั้งหลาย
คน 3,000 กว่าคนนะครับเพราะฉะนั้นครั้งนั้น เป็นที่ ตื่นตาตื่นใจกับคนทั้งโลกเพราะว่าช่วงนั้นเขา
เราได้ต่อสู้กับอารมณ์หรือนัฟซูของเรา นะครับวันนี้เราได้
ละหมาด เอียดกันไม่ได้เพราะ
รับพระเมตตา
400 คน
ว่าติดโควิด
โปรดปรานกับความสุขครับ
แต่ว่าประเทศไทยเนี่ย
วันนี้ขอให้ท่านได้มีความสุขร่วม
อ๋อตอนโควิดเหรอ
ตอนโควิดนะปี
กันทั้งครอบครัว
63 เนี่ย
ทั้งเพื่อนสนิทมิตร
คนหลายพันเพราะคนต่าง
ช่อง
สหาย
จังหวัดก็กลับบ้านไม่ได้
เจ็ดช่องอะไรนี่ออกไปออกครับผมเป็นสิ่งมหัศจรรย์เลยครับ
ออกไปเต็มไปหมดนะครับ อันนี้ก็ต้องถือว่าเราไม่มีใครที่บอกติดโควิดแม้แต่คนเดียวนี่คือสิ่งที่พระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฮิดายะห์